อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่อยู่ในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบ โดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตรวจสอบในสายงานนักบริหารงานช่างนะครับ ซึ่งใน ส่วนราชการ ในสายงานนักบริหารงานช่าง พี่วุฒิเพื่อนถือว่าเป็น ตำแหน่งที่มีความสำคัญที่มีบทบาท ที่จะช่วยในการขับเคลื่อนในการพัฒนา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพัฒนาท้องถิ่น พัฒนา ประเทศชาติ ในเรื่องของการ ปรับ ออกแบบในเรื่องของการดำเนินการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ การก่อสร้างการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ในการเติบโตในสายงานนักบริหารงานช่าง ในการสอบในรอบนี้ อีกหนึ่งเรื่องครับที่ถูกกำหนดเอาไว้ในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบ ก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ กฎกระทรวงในการกำหนดประเภท ในการกำหนดประเภทและก็ระบบความปลอดภัยของอาคาร ที่ใช้ในการประกอบกิจการเป็นสถานบริการพ.ศ. 2555 ก่อนที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดฉบับนี้ ในกฎหมายฉบับนี้นะครับฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งครับ มีข้อมูลใหม่ๆมีไลฟ์สดใหม่ๆก็จะมีสัญญาณไปเตือนที่อุปกรณ์ในการรับชมรับฟังของท่านครับ ในกฎกระทรวงฉบับนี้นะครับ เริ่มต้นแบบนี้ว่า ราชกิจจานุเบกษาประกาศเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2555 ให้ประเทศไทยของเราเนี่ย มีกฎกระทรวงในการกำหนดประเภทและก็ระบบความปลอดภัยของอาคาร ที่ใช้เพื่อประกอบกิจการเป็นสถานบริการ ซึ่งในการ ออกกฎกระทรวงฉบับนี้นะครับ ก็เป็นการใช้อำนาจ ตามกฎหมาย ที่เกี่ยวกับ การควบคุมอาคาร เรียกว่าพระราชบัญญัติควบคุมอาคารปี 2522 แล้วก็มีพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพ.ศ. 2522 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 ก็รวมไปถึงกฎหมายสูงสุดของประเทศ ก็คือ กฎหมาย รัฐธรรมนูญ ในเชิงของการเตรียมตัวสอบนะครับ ถ้าข้อสอบถามว่า กฎกระทรวงในการกำหนดประเภท และก็ระบบความปลอดภัยของอาคารที่ใช้เพื่อประกอบ กิจการเป็นสถานบริการพ.ศ. 2555 ออกโดยใคร คำตอบอยู่ตรงนี้ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับเป็นผู้ ออก กฎกระทรวงนี้ แต่คำถามอาจจะไม่ถามเป็นแค่นี้ครับ ถึงแม้ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ออกกฎกระทรวงนี้เนี่ย แต่ จะต้องโดยคำแนะนำของคณะกรรมการควบคุมอาคาร นั่นแสดงว่าสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจอีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ใน กฎกระทรวงกำหนดประเภทและก็ระบบความปลอดภัยของอาคารเนี่ยก็คือคณะกรรมการในการควบคุมอาคาร แล้วก็กฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารพ.ศ. 2522 และก็พ.ศ. 2535 ที่เป็นแก้ไขฉบับที่ 2 ของพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร จริงแล้วในพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร 2522 และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 ปี 2535 เนี่ยก็อยู่ในกรอบขอบเขตเนื้อหาที่ ออกข้อสอบในสายงานนักบริหารงานช่าง ในข้อที่ 1 ของกฎกระทรวงกำหนดเอาไว้ว่า จะใช้กฎกระทรวงนี้เนี่ยเมื่อพ้น 90 วัน หลังจากประกาศได้รับกิจจานุเบกษาประกาศเมื่อวันที่ 30 มีนา 2555 บวกไปอีก 90 วัน เมษาพฤษภามิถุนาก็ประมาณ ปลายเดือนมิถุนา จุดเริ่มต้นในการทำความเข้าใจ ในกฎหมาย ในพระราชบัญญัติในระเบียบในกฎกระทรวง พี่วุฒิและเพื่อนจะให้ท่านไปเริ่มต้นจากเหตุผลครับ การทำความเข้าใจในเหตุผลในการบัญญัติกฎหมายในแต่ละฉบับ จะทำให้ท่านเข้าใจ ใน เจตนาในการบัญญัติกฎหมาย จะทำให้ท่านเข้าใจในเหตุผล ในการตรากฎหมายขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไม เขาต้องบัญญัติกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมา ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ในพระราชบัญญัติ การควบคุมอาคารพ.ศ. 2522 แก้ไขเพิ่มเติมปี 35 เป็นอำนาจ ที่บัญญัติเอาไว้ในกฎหมายฉบับนั้น แล้วก็ ให้ ออกกฎกระทรวง ฉบับนี้ขึ้นมา ซึ่งเหตุผลในการออกกฎกระทรวงฉบับนี้นะครับ เนื่องจากว่า ในปัจจุบันเนี่ย อาคาร ที่ใช้ในการประกอบกิจการเป็นสถานบริการ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ทำความเข้าใจครับว่าคำว่าสถานบริการเนี่ย คือสถานบริการอะไร แต่เอาเข้าใจถึงโครงสร้างนี้ก่อนว่า ปัจจุบันเนี่ยอาคารที่ใช้เพื่อประกอบกิจการสถานบริการเนี่ย มีระบบความปลอดภัยที่บอกว่า ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสมกับอะไร ไม่เหมาะสมกับสภาพ การใช้อาคาร ที่มีความจำเป็นต้องมีความปลอดภัย แล้วก็ เข้ามาเติมเต็มว่าความปลอดภัยเนี่ยปลอดภัยจากอะไร จากอัคคีภัยคือไฟไหม้ ถ้าเมื่ออาคารมีระบบความปลอดภัยไม่เพียงพอเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ย หรือเหตุชุลมุนวุ่นวาย ก็จะทำให้ไม่สามารถที่จะอพยพ คนออกจากอาคารได้ทัน และก่อเกิดความเสียหาย ต่อชีวิตต่อร่างกายต่อทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการกำหนดมาตรการเกี่ยวกับความปลอดภัยสำหรับอาคารที่ใช้เพื่อประกอบกิจการเป็นสถานบริการเนี่ย ก็เป็นเหตุผลครับ สมควรที่จะกำหนด ประเภทระบบความปลอดภัย การป้องกันอันตราย และก็การตรวจสอบอาคาร จึงเป็นเหตุผลในการบัญญัติกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมา เมื่อท่านทำความเข้าใจ ในประเด็นนี้ ในเหตุผลนี้ พี่วุฒิเพื่อนเชื่อว่าท่านจะเข้าใจใน การตราหรือการออกกฎกระทรวงกำหนดประเภทและระบบความปลอดภัยของอาคาร เพื่อใช้ประกอบกิจการเป็นสถานบริการ มากยิ่งขึ้น เพราะว่า ดูเหตุผลแล้วเนี่ยแสดงว่าเขา เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะมีก่อนที่จะมีกฎกระทรวงฉบับนี้ออกมาเนี่ย อาจจะมีเหตุการณ์ที่เกิดเพลิงไหม้ ในสถานบริการ แล้วก็ก่อเกิดความเสียหายต่อชีวิตต่อทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมากพอเกิดเพลิงไหม้เสร็จแล้วเนี่ย คนก็ตื่นตระหนกไม่รู้ว่าจะไปทางไหนจริงๆแล้วหลังจากที่ปี 2555 ที่มีกฎกระทรวงฉบับนี้ออกมาแล้วเนี่ย แม้ว่ามีกฎกระทรวงออกมาแล้วยังมีเหตุการณ์ที่ เป็นเพลิงไหม้ในสถานบริการ ในช่วงเทศกาลและก็ก่อเกิดความเสียหายต่อชีวิตต่อร่างกายต่อทรัพย์สินของประชาชน เอาล่ะเมื่อเรารู้เข้าใจเจตนาของกฎกระทรวงฉบับนี้แล้วว่าเขามีเจตนาเพื่อที่จะกำหนด ประเภทกำหนดระบบกำหนดวิธีการในการ ป้องกัน ความเสียหายที่อาจเกิดจากอัคคีภัยเกิดจากไฟไหม้อาคารที่เป็นสถานบริการ เราย้อนกลับมาดูครับว่า ในเนื้อหาสาระเนี่ยเขากำหนดรายละเอียดเอาไว้อย่างไร เรามาทำความเข้าใจคำว่าสถานบริการครับ ว่าคืออะไร คำว่าสถานบริการเนี่ยก็คืออาคารนะ และคำว่าอาคารคืออะไร คำว่าอาคารเนี่ย ในคำนิยามของคำว่าอาคารในกฎหมายหลายฉบับได้บัญญัติเอาไว้ได้ให้ความหมายของคำว่าอาคารเอาไว้ว่า มันคือสิ่งที่เป็นสิ่งปลูกสร้าง และคนสามารถที่จะเข้าไปอยู่ หรือเข้าไปใช้ประโยชน์จากสิ่งปลูกสร้างนั้น เราเรียกสิ่งนั้นว่ามันคืออาคาร อาจจะเป็นบ้านเป็นสำนักงาน เป็นบ้านเป็นสำนักงานหรือเป็น อาคารเป็นเรือนเป็นโกดังเป็นแพ และคำนิยามของคำว่าอาคารเนี่ย ในกฎหมายหลายฉบับก็จะให้คำนิยามเอาไว้ ที่เป็นลักษณะเฉพาะเจาะจงกับ เนื้อหาของกฎหมายนั้นๆครับ ในที่นี้นะครับ คำว่าอาคาร ก็คือ คำว่าสถานบริการเนี่ยก็คืออาคาร หรือส่วนใดของอาคาร ที่ใช้ประกอบกิจการเป็นสถานบริการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการ ในคำนิยามต่อมาครับพื้นที่สถานบริการ คำว่าพื้นที่สถานบริการเนี่ยก็คือพื้นที่ของอาคารที่อยู่ ในขอบเขตของผนัง ภายนอก สถานบริการ นะพื้นที่สถานบริการคือพื้นที่ของอาคารที่อยู่ภายในขอบเขตของ ผนัง ภายนอก ของสถานบริการ เอาให้ดีนะ ถ้าข้อสอบไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบเนี่ย แล้วถามว่า พื้นที่สถานบริการคืออะไร คำนิยามตรงนี้อย่าสับสนนะ เขาบอกว่าพื้นที่ของอาคาร ที่อยู่ภายใน ขอบเขตของผนังภายนอก สถานบริการ ประการต่อมาครับ โดยให้รวมถึงพื้นที่ของช่องทางเดิน ช่องบันได ตู้ หรือความหนาของผนังหรือของฝาเนี่ย เสาหรือส่วนประกอบอื่นของอาคารที่คล้ายคลึงกัน ไปด้วยครับ รวมไปถึงเฉลียง หรือระเบียง ที่ใช้เป็นส่วนหนึ่งของสถานบริการ แล้วก็ พื้นที่ของอาคาร หรือส่วนของพื้นที่ ที่มีผนังภายนอกที่อยู่ ใต้หลังคาคลุมหรืออยู่ใต้พื้นที่ ชั้น ถัดไป แต่ไม่รวมถึงพื้นที่ของช่องท่อช่องลิฟต์ แล้วก็ที่จอดรถ นี่ คำนิยามที่จะต้อง ทำความเข้าใจแล้วก็ต้องท่านทำความเข้าใจในคำนิยามเนี้ยแล้วก็ต้องจินตนาการตามไปด้วยนะว่ามันคืออะไรท่านจะเกิดภาพจำครับว่าสถานบริการเนี่ยก็คือพื้นที่ของอาคารที่อยู่ภายในขอบเขตของผนังภายนอกของสถานบริการนะไม่รวมช่องท่อช่องลิฟต์หรือที่จอดรถ นะครับ คำนิยามต่อมาครับ เมื่อกี้คำนิยามคำว่าพื้นที่สถานบริการแต่คำนี้บอกว่าพื้นที่บริการ ลงลึกมาอีกครับ คำว่าพื้นที่บริการเนี่ยในคำนิยามก็คือพื้นที่ที่จัดไว้สำหรับให้บริการตามวัตถุประสงค์ของกิจการสถานบริการนั้นๆนะครับแต่ไม่รวมถึงพื้นที่ประกอบการให้บริการนะ ตรงนี้ครับเวลาท่านไปทำข้อสอบท่านจะเจอช้อย อาจจะเจอคำถามถามว่าข้อใดไม่ใช่พื้นที่บริการ หรือข้อไหนเป็นพื้นที่บริการ ที่บอกว่าไม่ใช่พื้นที่บริการเนี่ยมาดูตรงนี้ ไม่รวมถึงพื้นที่ประกอบการให้บริการ ไม่รวมถึงอะไรไม่รวมถึงพื้นที่จอดรถ ห้องน้ำห้องครัวห้องเก็บของ ห้องเครื่องระบบต่างๆช่องทางเดินช่องท่อช่องบันไดช่องลิฟต์ พื้นที่จัดเตรียมเครื่องดื่ม ไม่อยู่ในคำนิยามของพื้นที่ให้บริการ ในคำนิยามของกฎหมายจะไม่ได้ให้คำนิยามของคำว่าผนังทนไฟครับ ก็คือผนังที่ทำด้วยวัสดุทนไฟที่มีคุณสมบัติในการป้องกันไฟ ได้ดีแล้วก็มีอัตราการทนไฟเป็นไปตามที่กำหนด นั้นไม่จบเพียงแค่คำว่าผนังทนไฟ เราต้องไปทำความเข้าใจใน รายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับคำว่าผนังทนไฟ ว่าคืออะไร ความจุคนเนี่ยก็คือจำนวนผู้ใช้บริการมากที่สุดที่สามารถใช้พื้นที่บริการของสถานบริการ มีคำนิยามของว่าเส้นทางหนีไฟครับก็คือทางออกหรือว่าแนวทางเพื่อให้คนออกจากอาคาร เมื่อเกิดอัคคีภัย โดยจะต้องเป็นเส้นทางซึ่งต่อเนื่องกันเพื่อออกจากภายในอาคารไปสู่บันไดหนีไฟ หรือที่เปิดโล่ง ภายนอกอาคารใน ระดับ พื้นดินและก็ออกสู่ทางสาธารณะ นอกจากนี้ครับยังกำหนดคำว่าทางหนีไฟ ช่องทางเดิน สถาบันทดสอบ ซึ่งเป็นคำนิยามที่ต้องทำความเข้าใจก่อนที่จะไปดูในรายละเอียด ในกฎกระทรวงฉบับนี้ จำเป็นอย่างยิ่งครับในการทำความเข้าใจในกฎกระทรวงฉบับนี้เนี่ย ที่จะต้องไปทำความเข้าใจใน กรอบขอบเขตเนื้อหา ฉบับเต็มของกฎกระทรวง จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะเรื่องของการทำความเข้าใจในกฎกระทรวงนะ ในเนื้อหาของพระราชบัญญัติก็ดีของระเบียบก็ดีของกฎกระทรวงก็ดีหรือ หนังสือแนวทางในการปฏิบัติหรือแนวทางในการซักซ้อมในการปฏิบัติเรื่องราวต่างๆที่อยู่ในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบเนี่ย ถ้าท่านไม่อยากสอบหลายรอบตรงไปตรงมาแบบนี้เลย ท่านต้องดูฉบับเต็มก่อน อย่าเพิ่งไปดูโน้ตย่ออย่าเพิ่งไปดูฉบับย่อ อย่าเพิ่งไปแสวงหามีสรุปกฎกระทรวงการกำหนดประเภทและระบบความปลอดภัยไหม ถามว่ามีไหมมีครับ แต่เมื่อท่านเอาไปอ่านแล้วเนี่ย การสรุปคือเขาตัดข้อความตัดถ้อยคำตัดเนื้อหาบางส่วนออก แล้วให้มันเหลือสั้นลง ได้บอกว่าเป็นคือสรุป คนที่จะทำความเข้าใจในสรุปได้จะต้องมีพื้นฐานจากการทำความเข้าใจในกฎหมายฉบับเต็มมาก่อนแล้ว หลายท่านครับท่านบอกว่าท่านสอบมาแล้ว2 ครั้งไม่ผ่านสอบมาแล้ว3 ครั้งไม่ผ่านสอบมาแล้ว เขาเปิดสอบรอบไหนก็ไปสอบทุกรอบอะ แต่ไม่เคย ได้รับการแต่งตั้ง เพราะอะไร นี่แหละครับคือกับดักแห่งความสำเร็จ ได้เวลาท่านไปอ่านหนังสือทำความเข้าใจในการเตรียมตัวสอบเนี่ย หลายคนครับที่ชอบดูคำถามแล้วก็ไปดูช้อยครับดูคำถามดูคำตอบดูคำถามดูคำตอบดูคำถามดูคำตอบ แต่เวลาไปทำข้อสอบจริง ท่านไม่ได้เจอคำถาม ตรงกันกับที่ท่านอ่านไป ท่านก็ไม่ได้เกิดทักษะในการคิดในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบ ในการสอบในคราวนั้นท่านก็เสียเวลาเปล่าครับ พี่วุฒิและเพื่อนเข้าใจ ใน บริบทของแต่ละท่านเข้าใจในความต้องการของแต่ละคน และก็เข้าใจว่าจะทำวิธีไหนที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จในการสอบ พี่วุฒิและเพื่อนเข้าใจแล้วก็เอาใจใส่ ใส่ใจ ในขอบเขตเนื้อหาที่ท่านใช้ในการเตรียมตัวสอบ แล้วก็หาวิธีการที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จในการสอบในรอบนี้ให้ได้ครับ เพราะในอนาคตเราก็ยังไม่รู้ว่าในรอบของการสอบในครั้งต่อไปเนี่ยจะเกิดขึ้น หรือไม่อย่างไรแต่เราต้องอยู่กับปัจจุบันครับโอกาสมาถึงแล้วอนาคตรอท่านอยู่ วิธีการที่จะทำให้ท่าน ประสบความสำเร็จในการสอบหนึ่งในนั้นก็คือการเรียนรู้ออนไลน์กับพี่วุฒิและเพื่อนครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่สะดวกประหยัดรวดเร็วและเข้าใจ ในการอ่านหนังสือในการเตรียมตัวสอบของท่านเป็นอย่างดีครับ ซึ่งท่านที่ไม่อยากจะพลาดในการสอบในรอบนี้ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อน ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ ทุกที่ทุกเวลา มีโทรศัพท์มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ท่านก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ละมีแบบทดสอบออนไลน์ไม่ต้องถือกระดาษไม่ต้องถือหนังสือ บรรยากาศภาพเก่าๆที่ท่านเคยเห็นว่าถึงวันสอบแล้วคนเป็นยืนถือหนังสืออ่านอยู่หน้าห้องสอบหรืออ่านอยู่ในบริเวณสถานที่สอบ จากนี้ไปเบื้องหน้าบรรยากาศแบบนี้ น่าจะไม่มีแล้ว เราสามารถที่จะใช้โทรศัพท์ ใช้ เครื่องมือสื่อสารที่ท่านมีอยู่แล้วก็เป็นวิถีชีวิตประจำวันของท่านอยู่แล้ว เพียงแค่ปรับนิดนึงครับปรับจากการใช้โทรศัพท์เพื่อประโยชน์สิ่งอื่นเพื่อเสพสุขในสิ่งอื่นมาเป็นการใช้โทรศัพท์เพื่อที่จะ เพิ่มพูนความรู้ ในการเตรียมตรวจสอบ ท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนเพื่อปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้ในรอบนี้ได้ด้วยการสแกน QR Code กดเพิ่มเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะพี่วุฒิมีลิงก์ลับกลุ่มปิดเฉพาะคนที่ลงทะเบียนต่างหากตามตำแหน่งระดับสังกัดที่ท่านสมัครสอบแล้วก็ในช่องนี้จะเป็นช่องที่เผยแพร่สาธารณะนะครับท่านสามารถที่จะกดเข้าไปในช่องของพี่วุฒิแล้วก็ไปเลือกเรียนรู้ใน playlist ท่านสามารถที่จะเรียนรู้หลากหลายเรื่องราวที่ท่านต้องการเหมือนกับเป็นตลาดวิชาครับท่านอยากรู้เรื่องอะไรอยากรู้กฎหมายฉบับไหน นอกจากท่านจะไปคอมเมนต์แล้วท่านยังสามารถที่จะเรียนรู้ผ่านช่องทาง playlist ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้นะครับอย่างนี้ครับท่านกดเข้าไปในช่องของพี่วุฒิและเพื่อนนะครับแล้วก็ท่านก็เลือกเรียนรู้เลือกดูประกาศเลือกดูรายละเอียดต่างๆในช่อง playlist ได้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อขอให้ท่านที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้จงเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จสอบได้ในระดับต้นๆของผู้ที่สอบในรอบนี้ครับคลิปนี้สวัสดีครับ